กลับมากันที่การพบกันครั้งล่าสุดของประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์และคิมจองอึนที่สุดท้ายก็ไม่ได้มีข้อตกลงอะไรออกมาทำให้หลายฝ่ายนี้ก็ผิดหวังไปตามๆกันทางผู้เชี่ยวชาญเขาก็ออกมาบอกนะคะส่วนหนึ่งโทษว่านี่เป็นความผิดทรัมป์ส่วนบางส่วนก็มองว่านี่ยังไม่ใช่จุดสิ้นสุดของทั้งสองประเทศค่ะ วิกเตอร์เกาผู้อำนวยการของสมาคมนานาชาติศึกษาแห่งชาติของจีนออกมาให้ความเห็นนะคะว่าโลกทั้งใบที่กลั้นใจรอข่าวก็คาดหวังว่าการประชุมสุดยอดครั้งนี้เนี่ยจะมีข้อตกลงอะไรออกมาบ้างแต่ก็พบกับความผิดหวังค่ะหลังจากการเจรจาอันน่าตื่นเต้นจบลงโดยไม่มีการลงนามในข้อตกลงใดๆเลยและไม่มีสิ่งที่บ่งชี้ด้วยว่าทั้งคู่เนี่ยจะได้กลับมาพบกันอีกในอนาคต แต่แม้จะมีการประชุมสุดยอดครั้งใหม่เนี่ยก็ไม่อาจรับประกันได้เหมือนกันนะคะว่ามันจะไม่จบลงเหมือนที่จบลงในวันพฤหัสบดีที่ผ่านมา วิกเตอร์บอกด้วยค่ะว่าการเจรจาต่อรองไม่ใช่ปัญหาด้านบุคลิกภาพแต่เป็นเรื่องทางการเมืองที่ไม่มีใครยอมใครทั้งสหรัฐและเกาหลีเหนือไม่มีทีท่าว่าจะบรรลุสันติภาพและปลดนิวเคลียร์ได้ด้วยตัวเองแต่อาจจะต้องอาศัยความร่วมมือจากประเทศอื่นอย่างเช่นจีนกับรัสเซียค่ะ ทางด้านแจนโอเบิร์กประธานมูลนิธิข้ามชาติเพื่อสันติภาพและการวิจัยในอนาคตก็บอกนะคะว่าทุกคนในโลกก็อยากจะเห็นข้อ ตกลงสันติภาพ
On North Korea, we
ระหว่างสองเกาหลีอยากจะเห็นการ
just left Chairman Kim.
บรรลุข้อตกลงปลดนิวเคลียร์
We had a really,
และการยกเลิกมาตรการคว่ำบาตร
I think, a very productive time.
แต่กลับไม่มีให้เห็น
We thought, and I thought, and Secretary Pompeo
เพราะว่าทรัมป์เนี่ยมีความเชื่อผิดๆว่าปัญหาเกาหลีเป็นเรื่องง่ายๆ
felt that
เชื่อว่าสหรัฐแข็งแกร่งกว่า
it wasn't a good thing to be signing anything.
เกาหลีเหนือจนสามารถ
I'm going to let Mike speak about it.
กลั่นแกล้งหรือหลอกล่อได้
But we literally just left.
ทำให้ สหรัฐเนี่ยเป็นฝ่ายตั้งเงื่อนไข
We spent
ก่อนเพราะคิดว่าตัวเองถือไพ่เหนือกว่า
pretty much all day with Kim Jong-un, who is
ทางด้านไบรอันเบเกอร์จากกลุ่ม พันธมิตรต่อต้านสงคราม
Trying to develop a path forward towards the summit, we could make a
เขาเชื่อว่าการไม่มีข้อตกลงโดยทันที
big step along the way towards what
จากการประชุมสุด ยอดในครั้งนี้เนี่ย ไม่ถือว่าเป็นการสิ้นสุดค่ะเพราะถ้ามองย้อนกลับไปก่อนที่
two leaders agreed to back June of last year. We made real progress, and indeed we made even more progress when the two leaders met over the last
สหรัฐกับสหภาพ โซเวียตจะตกลง กันเรื่อง อาวุธในครั้งแรกก็ต้องใช้เวลาหลายปี
24, 36 hours.
ส่วนตอนนี้เมื่อ ทรัมป์อยากจะเป็นวีรบุรุษฉายเดี่ยวบน
Unfortunately, we didn't get all the way. We didn't get something
เวทีโลก
that ultimately made sense for the United States of America.
ก็ควรจะ ให้โอกาสเขาจัดการประชุม
I think there
In their entirety
สุดยอดอีกสักรอบหรือ2รอบค่ะ
that they were willing to